Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาคุยกันถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชาติอังกฤษกันสักหน่อยนะครับเมื่อคืนวันเสาร์ อังกฤษก็เจอกับอันดอร่านะเป็นคู่ต่อสู้ที่ก็ใช้คำว่าสบายๆสำหรับอังกฤษนะครับก็ชนะสบายๆนะแต่ว่าสกอร์ที่ออกมาเนี่ยมันก็ดูน้อยไปหน่อยสำหรับแฟนบอลอังกฤษเกมนี้เตะกันที่วิลล่าพาร์คนะไม่ได้เตะที่สนามเวมบลีย์นะครับอังกฤษก็ส่วนใหญ่จะใช้ที่เวมบลีย์แต่ว่าเป็นบางโอกาสที่จะไปเตะที่อื่นบ้างนะวิลล่าพาร์คก็เป็นสนามใหญ่เป็นสนามของเมืองใหญ่ที่เบอร์มิงแฮมนะครับแต่ว่าด้วยรูปเกมด้วยความเข้มข้นของเกมเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นพอช่วงท้ายๆเกมเนี่ยแฟนบอลหลายคนก็ออกจากสนามก่อนกลับบ้านนะครับมันก็เลยเป็นภาพที่ น่าผิดหวังนะในแง่ของความสนใจของแฟนบอลนะครับทั้งที่เป็นเกมคัดบอลโลกนะทีนี้เนี่ยด้วยรูปเกมนะด้วยการแข่งขันเนี่ยมันผมมองว่าโอเคมันน่าผิดหวังเพราะว่าแฟนบอลอังกฤษก็อยากจะเห็นทีมเนี่ยไล่ขย่มยิง 5-6 ลูก 7 ลูกด้วยความต่างของคู่ต่อสู้นะเพราะว่าอันดอร่าเนี่ยนู่นนะครับอันดับ174ของโลกแต่ก็ต้องมันก็พอเข้าใจได้ฟุตบอล บางทีฟุตบอลในเวลานี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะต้องเดินเครื่องยิงแบบทะลุตลอดเวลานะครับเอา3คะแนนไว้ก่อนสำคัญกว่าเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเดี๋ยววันอังคารเนี่ยจะเจอกับเซอร์เบียอันนี้แหละของจริงของหนักนะครับ โทมัส ทูเคิลก็คุมทีมในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย4นัด ชนะรวดไม่เสียประตูเลย เป็นว่าก็ด้วยคู่ต่อสู้ที่ มันก็ห่างนะครับเจอแอลเบเนีย เจอลัตเวีย แล้วก็เจออันดอร่าเนี่ย2เกมไปเยือนมาละไปเยือนชนะ 1-0 แล้วกลับเล่นในบ้านชนะ 2-0 เจอลัตเวียชนะ 3-0 เจอแอลเบเนียชนะ 2-0 แต่ว่าทั้ง3ทีมเนี่ยแอลเบเนียลัตเวียอันดอร่าเนี่ย ก็แน่นอนครับในเรื่องของการเป็นคู่แข่งมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะมาแย่งตั๋วบอลโลกกับอังกฤษในกลุ่ม K กลุ่ม K ยังมีอีกทีมหนึ่งก็คือเซอร์เบียนี่แหละครับเดี๋ยววันอังคารเนี้ย อังกฤษจะต้องไปเยือนเซอร์เบียตรงนี้สำคัญนะเซอร์เบียเนี่ยมีพลาดไปเกมหนึ่งคือ ไปสะดุดเสมอกับแอลเบเนียมาแต่ว่า โอ้ก็ยังอยู่ในวิสัยที่ลุ้นได้นะครับ โควต้าไปฟุตบอลโลกของโซนยุโรปเนี่ย เขามี12กลุ่มแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับที่จะได้ตั๋วโดยอัตโนมัติแบบไปบอลโลกเลยแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะฮะอันดับ2ยังต้องไปลุ้นอันดับ2เนี่ย โอกาสมันจะเหลือแค่1ใน4เท่านั้นเองเพราะอันดับ2 12ทีมเดี๋ยวจะไปสมทบกับทีมจาก Nations League อีก4เป็น16ทีม16ทีมเนี่ยจะมีตั๋ว4ใบเพราะนั้นโอกาสมันเหลือแค่1ใน4ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้สถานการณ์ตอนนี้อังกฤษดูดีเพราะว่า4นัดชนะรวด12คะแนนเต็มนะครับ เซอร์เบียตามมาครับมี 7 แต้มแต่ 7 แต้มเนี่ยจาก 3 นัดเซอร์เบียแข่งน้อยกว่าอังกฤษอยู่ 1 เกมแล้ววันอังคารนี้ถ้าเซอร์เบียชนะอังกฤษได้นะในบ้านตัวเองครับเล่นที่เบลเกรดนะครับก็ถ้าชนะอังกฤษได้เนี่ยก็จะขยับมาเป็น 10 แต้มตามหลังอังกฤษแค่2นะโดยที่แข่งน้อยกว่าอังกฤษ 1 นัดด้วยตรงนี้สำคัญเพราะนั้นเกมวันอังคารเนี้ยจะเป็นของจริงของแข็งที่ อังกฤษพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ในเกมที่เจออันดอร่าเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ยนะครับ นักข่าวเขาก็ไปดูแน่นอนก็หลายคนก็แสดงทัศนะก็วิเคราะห์นะครับฟิลแมกนาลตี้นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลนะครับเป็นหัวหน้านักเขียนฟุตบอลของทาง BBC เนี่ยเขาก็บอกว่าถึงตรงนี้เนี่ยผ่านมาตรงนี้แล้วนะครับทูเคิลเนี่ยเริ่ม เข้ามารับงานคุมทีมชาติอังกฤษเดือนมกราคมเกมแรกคือเดือนมีนาคมเนี่ยมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคุมทีมไปแล้ว 5 นัดเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก4เกมนะครับแล้วก็ อุ่นเครื่องอีก1เกมเนี่ย แมกนาตี้บอกว่าถึงตรงเนี้ย ยังมองไม่เห็นความชัดเจนในเรื่องแนวทางการเล่นของโทมัสทูเคิลมันยังไม่มีแบบภาพที่ชัดเจนว่าอังกฤษเล่นแบบไหนแล้วก็ถ้าไปเปรียบเทียบกับในยุคของเซอร์แกเรธ เซาเกตนะครับที่พาทีมเข้าชิงยูโร2สมัยติดเนี่ยแล้วก็ออกจากทีมหลังจากนัดชิงยูโร 2024 ที่แพ้สเปนเนี่ยก็มองไม่ได้เห็นพัฒนาการที่มันแบบก้าวล้ำหน้าขึ้นไปยังมองไม่เห็นนะแต่เขายังไม่ได้ตัดสินนะเขาแค่บอกว่าเนี่ย 4-5 นัดที่ผ่านมามันยังมองไม่เห็นตรงนี้นะครับก็เชื่อว่าแฟนบอลอังกฤษอีกหลายคนก็คงรู้สึกคล้ายๆกันในเกมเนี่ยอังกฤษก็ครองบอลร่วมๆ 80% นั่นแหละ อันดอร่ามาเล่นรับอันนี้ชัดเจนรับพยายามคุมพื้นที่ให้แน่นไม่ให้เจาะซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะถ้าเปรียบเทียบกับเกมแรกที่อันดอร่าเล่นในบ้านแล้วแพ้ 1-0 เนี่ย สถิติต่างๆอันดอร่านี่เปิดโอกาสให้อังกฤษน้อยลงนะในเกมนี้นะครับอังกฤษได้ยิงน้อยลงได้โอกาสทองน้อยลงนะอย่างโอกาสยิงเนี่ยเกมแรกที่เจอกันเนี่ย20 ครั้งนะอังกฤษเกมนี้เหลือแค่ 11 โอกาสทองเนี่ย golden chance เนี่ย จาก 6 เหลือ 4 นะครับสัมผัสบอลในเขตโทษของอันดอร่าก็น้อยลงจาก 52 ครั้งในเกมที่แล้วเหลือ 41 ครั้งหรือว่าค่า XG เนี่ยที่เขาคำนวณว่าอังกฤษน่าจะได้ประตูเนี่ยจาก 4 ประตูในเกมแรกเหลือแค่ 2.21 ประตูในเกมนี้นะครับเพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบเฉพาะ 2 เกมนี้ ก็เหมือนอังกฤษแย่ลงประตูที่ได้ก็เป็นการทำเข้าตัวเอง ของคริสเตียนกาเซียลูกเปิดของมาดูเอเก้ประตูที่ 2 ก็ครึ่งแรก 1 ลูกครึ่งหลัง 1 ลูกครึ่งหลังก็เป็นเดแคลไลซ์โหม่งลูกเปิดของลิสเจมส์นะครับถามว่าอังกฤษน่าพอใจไหมไม่น่าพอใจหรอกด้วยรูปเกมแต่ว่า เราต้องทดเอาไว้นะครับเพราะความสำคัญของเกมของคู่ต่อสู้เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย ของจริงที่จะวัดกันก็นั่นแหละวันอังคารนี้นะครับ แล้วทีมของทูเคิลตอนนี้ยังไม่เสียประตูนะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แต่ว่า ในเกมที่เขาคุมเนี่ยทีมชาติอังกฤษมีเสียประตูไปแล้วก็คือเกมอุ่นเครื่องกับเซเนกัล นะเมื่อเดือนมิถุนายนแพ้ไป 3-1 มันก็อาจจะพอบอกว่าก็เป็นสิ่งที่จะต้องพยายามแก้ไขนะ เดี๋ยวเยือนเซอร์เบียอังคารนี้ใช่ไหมครับก็จะจบภารกิจในช่วงปฏิทินฟีฟ่ารอบนี้ ก็นักเตะก็กลับไปเล่นให้กับสโมสรเดี๋ยวเดือนตุลาคมมาเตะอีกทีหนึ่งจะมีเกมคัดบอลโลกของอังกฤษ1นัดก็คือเยือนลัตเวียนี่เกมนี้เป็นเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเหลือ2เกมสุดท้ายครับนัดที่7กับ8ของทีมชาติอังกฤษเจอเซอร์เบียที่เวมบลีย์แล้วก็ไปเยือนแอลเบเนียเกมที่เจอเซอร์เบียเนี่ยน่าจะเป็นเกมตัดสินสำคัญถ้าเราว่ากันเฉพาะเกมนี้เนี่ย สิ่งที่ มันขาดไปเนี่ยมันจะเป็นไอเดียในเรื่องของการเล่นเกมรุกจินตนาการที่มันแบบ สร้างสรรค์มากกว่านี้ ก็แม็กนาตี้ก็บอกว่ามันดู lack of ideas มันดูแบบตื้อตัน แล้วก็ inspiration แรงจูงใจ ความคึกคักที่แบบจะยิงแล้วยิงอีกมันไม่มี end product ก็คือการจบ ผลิต โอกาสขึ้นมาแล้วมันจบได้มันไม่มีมันน้อยก็ค่า XG แค่2นิดๆนะครับแล้วก็ ผมก็มองเห็นคล้ายๆกัน อังกฤษไม่ได้โหม ซึ่ง ถามว่าที่ไม่ได้โหมบุกบี้ขยี้ด้วยความเร็ว speed เกมที่มัน เร็วกว่านี้ ถามว่ามันเป็นเพราะเขาไม่มี มันขาดไอเดียจริงหรือว่าเขาตั้งใจจะเล่นแบบนั้น ผมมองว่าเขาตั้งใจจะเล่นแบบนั้นคือมันไม่มีความจำเป็นต้องไปเร่ง ได้ประตูแรกได้ก็โอเคแล้วนะครับคือมันก็ปิดกล่องชนะได้พอได้ลูกที่2ก็ยิ่งง่ายเลย คือไม่มีความจำเป็นต้องไปเร่ง แนวคิดของโค้ชก็อาจจะแบบพอละ3คะแนนแค่นี้พอไม่เร่งไม่เสี่ยงเก็บ พละกำลังเอาไว้นะเดี๋ยวเกมใหญ่เจอเซอร์เบียอังคารนี้ค่อยลุยเต็มที่นะครับ โทมัส ทูเคิลเขาก็มีให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะ คือเขาก็บอกว่าในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมันจำเป็นต้องดีกว่านี้แหละเอเบริชีเอเซ่ก็เบอร์10ตำแหน่งบทบาทเบอร์10ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนซ้อมเนี่ยซ้อมดีมากนะครับแต่จังหวะตอนแข่งจริงเนี่ยมันดึงดูติดขัดในจังหวะสุดท้ายอาจจะมีพื้นที่ให้เล่นไม่เยอะด้วย ส่วนมาดูเก้เกมนี้เล่นทางขวานะครับ การ พาบอลไปทำได้ดีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายจังหวะเปิดบอลของมาดูเก้เนี่ย ประสิทธิภาพยังไม่ดีพอนี่โค้ชพูดเองนะทูเคิลนะครับมาคัสแรชฟอร์ดเล่นทางด้านซ้ายเมื่อวานเนี้ยก็เล่นดีเป็นหลายๆจังหวะหลายๆจังหวะทำได้ดีแต่ว่าสุดท้ายก็ เงียบหายไปตรงนี้อาจจะแบบต้องยืนระยะให้ดีกว่านี้ ซึ่งเขาก็ตบท้ายบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้นะกับการเจอกับทีมที่เล่นเกมรับเต็มที่ อันดอร่านี่มา 5-4-1 เลย ทิ้งข้างหน้าไว้คนเดียวแต่ว่าข้างหน้านี่เขาก็ขยับลงมาช่วยเกมรับด้วยคือเกมโต้ของอันดอร่าแทบไม่มี นะครับ ทีนี้ในภาพดีๆของเกมนี้ของอังกฤษก็อาจจะเป็นการประเดิมสนามของเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับกองกลางจาก Nottingham Forest เล่นได้ดีมากดีแบบหมายถึงว่าเด่นบอลมันผ่านที่เขาเยอะ ก็เป็นหนึ่งในคนที่สามารถให้ Man of the Match ได้เหมือนกันเล่นดีนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกพิสูจน์อะไรมากไม่ได้ถูกทดสอบอะไรมากนะเกมนี้อังกฤษจัดตัวผู้เล่นนะครับก็ ชุดตัวจริงนะมีจอห์นแอนพิกฟอร์ดซึ่งเกมนี้ให้คะแนนไม่ได้เลยเพราะไม่รู้จะให้ยังไงไม่ได้เซฟอะนะครับกองหลังเนี่ยใช้ลิสเจนทางขวาใช้ไมลุสเกลลี่ด้านซ้ายแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นมาร์คเกอีกับแดนเบิร์นนะครับคู่กองกลางนอกจากเอเลียตแอนเดอร์สันก็ใช้เดแคลไลส์นะตัวรุก4คนก็โนนี่มาดูเอเก้ขวา มาคัสแรดฟอร์ดซ้ายแล้วก็มีเอเซ่เล่นเบอร์10ข้างหน้าก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนเองก็อึดอัด เป็นเกมที่หลายๆคนดูจะเหนื่อยๆไปนะครับบอลไม่ได้มีบทบาทมากนัก นะ อ่ะก็รอลุ้นกันต่อแฟนบอลทีมชาติอังกฤษอาจจะบ่นๆนิดหน่อยนะแต่ว่ามองไปที่3คะแนนอาจจะต้องมองว่าโค้ชเขาต้องการแบบนี้นะครับ อันเนี้ยมันคล้ายๆเกมที่มันเคาะสนิมไม่ได้เล่นกัน ทีมชาติมาต้องพักหนึ่งใช่ไหมตั้งแต่เดือนมิถุนายนน่ะ ก็มาอีกทีก็มาเคาะสนิมหน่อยแล้วก็3คะแนนเป็นหลักนะครับ อย่างที่บอกครับเกมสำคัญมันคือเซอร์เบียวันอังคารนี้มากกว่าผมว่าอังกฤษพอใจถ้าเกิดว่าไปเยือนแล้วได้กลับมา1แต้มนะพอใจเพราะเซอร์เบียเท่ากับจะเสมอ2นัดนะสะดุดเสมอไปแล้วอ่ะอังกฤษมีสิทธิ์ปลดเซอร์เบียได้เลยนะถ้าเกิดว่าเกมนี้เสมอได้เนี่ยแล้วเกมอื่นๆที่เหลือก็ชนะเนี่ยมัน พอถึงเกมที่เจอกันอีกทีนึงอังกฤษอาจจะสบายแล้วก็ได้เพราะนั้นก็ต้องมาดูว่าเกมที่เจอเซอร์เบียเนี่ยทูเคิลเขาจะวางเกมยังไง ผมเชื่อว่าอังกฤษไม่ผลีผลาม เพราะว่าโจทย์อยู่ที่แบบเขาเรียกว่าโอกาสมันอยู่ที่ตัวเองทีมที่ต้องการชัยชนะคือเซอร์เบียเพราะเขาไปสะดุดเสมอแอลเบเนียมา1นัดอังกฤษอาจจะเล่นเน้นความรัดกุมอาจจะดูอึดอัดอีกเกมนึงแต่ว่ารอจังหวะสวนซึ่งอังกฤษเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะโทมัสซูเคิลเนี่ยเป็นโค้ชที่มีความยืดหยุ่นเขาเล่นระบบได้หลายระบบอะ 4-2-3-1 4-3-3 โอเคหลัง4เขายืนพื้นนะแต่ตอนเขาไปคุมเชลซีเนี่ยเชลซีมีแบ็คดีมากๆที่เล่นเกมรุกดีไม่แพ้เกมรับอย่างเบนชิลเวลอย่างลิสเจมส์เนี่ย เขาก็ปรับเลยนะครับเขาปรับเล่นหลัง3เจอไอ้ที่คุมเชลซีอ่ะตอนนั้นน่ะก็เบนชิลเวลก็เล่นวิงขวาไอ้วิงซ้ายเจมส์เล่นวิงขวาแล้วมันก็ยังมีพื้นที่เซนเตอร์แบ็ก3คนเนี่ยก็มีโอกาสให้กับอันโตนิโอลูดิเกอร์อีกไม่หลุดลูดิเกอร์ก็มาเล่นก็เป็นกำลังสำคัญเพราะนั้นเนี่ยเขาดูหน้างานดูคุณสมบัติของทีมของเขาและอังกฤษจริงๆชุดนี้เนี่ยนักเตะสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเล่นได้หลายบทบาทฟุตบอลในปัจจุบันเนี่ยนักฟุตบอลสามารถเล่น เล่นได้มากกว่า 1 บทบาทแล้ว หลัง 3 หลัง 4 ปรับได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมเจอเซอร์เบียเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอังกฤษอีกภาพหนึ่งอาจจะมีผลงานที่น่าประทับใจก็ได้ บอลบังแล้วโต้บังแล้วโต้อะไรแบบเนี้ยอ่ะโอเค แฟนบอลทีมชาติอังกฤษว่ายังไงกันบ้างนะครับ เห็นเกมนี้นะสำหรับผมมองว่ามันยังไม่ใช่บททดสอบอะไรสำคัญที่จะต้องมาแบไพ่ออกมาให้เห็นทั้งหมดไม่จำเป็นนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ด้วยคู่ต่อสู้ที่เจอด้วยใน 4 นัดที่ผ่านมาในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย หลายคนบ่นว่ามันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย แต่ก็นั่นแหละก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะโอเค วันนี้ก็เจอกันเบาๆตรงนี้นะครับเดี๋ยววันอังคารเนี่ยอังกฤษเจอเซอร์เบีย วันพุธก็คงจะได้มาคุยกันถึงเกมที่เกิดขึ้นนะครับที่เบลเกรดนะโอเค วันนี้เจอกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ